Intro สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Driven Reviews World วันนี้เรามาดูกันกับ BYD Sealion เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ไฟฟ้าที่ทั้งสปอร์ต วิ่งไกล และให้ความรู้สึกพรีเมียมโดยไม่ต้องจ่ายแพงเหมือนบางแบรนด์ ดีไซน์ภายนอก รูปทรงของ Sealion เจ็ด ใช้แนวคิด Ocean Aesthetics โค้งเว้าคล้ายคลื่นทำให้อากาศพลศาสตร์ดีขึ้น ด้านหน้าเป็นสไตล์ X-Face ด้วยเส้นลายรูปตัว X ที่ให้ลุคดรามาติกและเคลื่อนไหว ไฟหน้าเลดเป็นรูปตัว U แบบลอย floating ซึ่งเพิ่มความล้ำ มือจับประตูเป็นแบบไฟฟ้าและยุบเก็บได้ retractable ให้ลายเส้นที่ลื่นไหล ส่วนด้านข้างเหมือนทรงคูเป้ คูปลักษณะ เสาซีเอียงลาดทำให้ดูสปอร์ต ล้อสปอร์ตขนาด ยี่สิบ นิ้ว ในรุ่นพลังสูง พร้อมคาลิเปอร์เบรกสีแดง เพิ่มความแรง ไฟท้ายเป็นเลดแบบแถบเต็มความกว้าง Full Width มีลาย หยดน้ำ Water Drop ที่สะท้อนธีมมหาสมุทร ภายในเทคโนโลยี เบาะหนังพรีเมียม นาปาหรือหนังคุณภาพสูง ให้สัมผัสหรู หน้าจอสัมผัสขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ที่สามารถหมุนได้ เพิ่มประสบการณ์ใช้งานแบบล้ำๆ ระบบเสียง Dynaudio จำนวน สิบสอง ลำโพง คุณภาพเสียงพรีเมียม ไฟ Ambient Ambient Lighting มีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สี สร้างบรรยากาศภายในได้หลากหลาย มีระบบปั๊มความร้อน Heat Pump ช่วยประหยัดพลังงานในสภาพอากาศเย็น รองรับ V สอง L Vehicle to Load หมายถึงสามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ภายนอกได้ เช่นแคมป์ อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น ความปลอดภัย ระบบช่วยขับ ADAS ระบบช่วยขับขั้นสูง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Intelligent Cruise Control มีระบบ Lane Centering การรักษาเลน ทำงานได้ถึงความเร็วราว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรชม การรับประกัน ประกันรถ หก ปี บางแหล่ง หรือระบบขับแบตเตอรี่ให้ถึง แปด ปี ขึ้นอยู่กับรุ่น ข้อมูลจากบิชลบุรี สมรรถนะขุมพลัง มี สอง รุ่นหลัก RWD ขับเคลื่อนล้อหลัง และ AWD ขับเคลื่อนสี่ล้อ รุ่นเบส RWD Diesel ให้พลังประมาณ สองร้อยสามสิบ สามร้อยสิบสาม แรงม้า ต่างแหล่งอ้างต่างกัน รุ่น Performance AWD กำลังรวม สามร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ แรงบิด หกร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง AWD ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กม ชมประมาณ สี่จุดห้า วินาที ความเร็วสูงสุดราว สองร้อยสิบห้า กิโลเมตร ชม ตามข้อมูลบางแหล่ง แบตเตอรี่ระยะทาง ใช้แบตเตอรี่ Blade ของ BYD แอล เอฟ พี ขนาดราว แปดสิบสองจุดห้า กิโลวัตต์อ ข้อมูลหลายแหล่งใกล้เคียง ระยะทาง เอ็น อี ดี ซี สูงสุดที่ BYD ระบุ ประมาณ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กม สำหรับรุ่นพรีเมียม แหล่งอื่น ตารางสเปคของ BYD ชลบุรีบอกว่าเวลาชาร์จ ดี ซี แบบเร็วจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ สามสิบสาม นาที ชาร์จแบบ เอ ซี บ้าน อยู่ราว เจ็ดจุดห้า ชั่วโมง ตาม BYD ชลบุรี มิติขนาดตัวรถ ความยาว สี่พันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ฐานล้อ Wheelbase เศร้า สองพันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร น้ำหนัก น้ำหนักรถเปล่าเศร้าประมาณ สอง สองร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมรุ่นพรีเมียม ราคาในประเทศไทย BYD ประกาศราคาทางการในไทย รุ่นพรีเมียมอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แคมเปญ Early Bird รุ่น AWD Performance ราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แคมเปญ BYD เคยลดราคา ดีล ลับ แถม Home Charger สำหรับ Sealion เจ็ด รุ่นพรีเมียมเหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น AWD เหลือ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จุดเด่น ข้อดี สมรรถนะสูง โดยเฉพาะรุ่น AWD เร็วและแรง ระยะทางค่อนข้างดีสำหรับ EV SUV เทคโนโลยีล้ำ หน้าจอหมุน ระบบเสียง V สอง L แบตปลอดภัย Blade Battery ราคาคุ้ม เมื่อเทียบกับความสปอร์ตอุปกรณ์ รับประกันแบตเตอรี่ระบบขับเคลื่อนค่อนข้างดีขึ้นกับตลาด ข้อพิจารณาความเสี่ยง แม้ BYD จะให้ระยะทาง เอ็น อี ดี ซี สูงแต่ระยะจริงอาจน้อยลง เหมือน EV หลายคัน บางรีวิวแนะนำให้ดูการใช้งานจริง การชาร์จเร็ว ดี ซี ต้องพึ่งสถานีชาร์จ ถ้าในพื้นที่ไม่มีอาจลำบาก น้ำหนักรถค่อนข้างมาก อาจมีผลต่อประสิทธิภาพและการควบคุม เอาโท ถ้าคุณกำลังมองหา SUV EV ที่ทั้งแรง วิ่งได้ไกล และให้ความหรูหรา BYD Sealion เจ็ด เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะในตลาดไทยที่ราคาไม่เกิน หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ในแคมเปญ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Driven Reviews World แล้วก็กดกระดิ่งให้แจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันในรีวิว EV ตัวต่อไปครับ